ำเหรียญโปรยทานกันนะคะ นี่ค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เราเตรียมเหรียญนะคะ เหรียญมาแล้วนะคะ เนี่ยเหรียญห้านะคะ เหรียญบาทก็ได้ เหรียญสิบก็ได้ตามใจเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ กระดาษนะคะ นี่เป็นกระดาษที่ห่อ ห่อเหรียญโปรยทานนะคะ มาดูวิธีการทำนะคะ เราวางเหรียญไว้ที่ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็ห่อเลย นี่ค่ะ แล้วก็พันหนึ่ง สอง สามรอบนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็คลี่ตรงนี้ออกนะคะ ง่ายมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ประวัติความเป็นมาของเหรียญโปรยทาน มาทำความรู้จักคำว่าการโปรยทานกันก่อนนะคะ ในอดีตเชื่อกันว่า พระพุทธเจ้าทรงสละราชสมบัติแล้วออกผนวช โดยไม่ปรารถนาจะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ทรงสละเงินทองทรัพย์สมบัติมากมายให้แก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน ดังนั้นการโปรยทานหมายถึงการสละเงินทองทรัพย์สมบัติเป็นทานแก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน โดยถือคติตามที่พระพุทธเจ้าทรงสละราชสมบัติออกผนวช การโปรยทานก่อนเข้าโบสถ์เป็นการแสดงว่า ต่อจากนี้นาคได้สละสมบัติทุกอย่างแล้ว เพื่อดำเนินชีวิตตามแบบอย่างขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากนั้นการโปรยทานยังเป็นการสอนให้คนรู้จักเสียสละ โดยปราศจากเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น การโปรยทานนั้นจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ ไม่ใช่ข้อกำหนดตายตัว เนื่องจากไม่ใช่พิธีที่เกี่ยวกับการบวช ถึงไม่มีการโปรยทานก็บวชสำเร็จเป็นพระได้เช่นกันค่ะ ทำเหรียญโปรยทาน ทำขึ้นเพื่อใช้ในพิธีต่างๆ หรือทำของที่ระลึกสำหรับแจกคนในงานเช่น งานบวช งานแต่ง และงานศพเป็นต้นค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ